ครับกราบเรียนท่านเจ้าหน้าที่ที่ศาลานะครับพี่แดงครับ รบกวนช่วยดูเรื่องเก้าอี้นิดนึงครับพี่แดง ครับสำหรับท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เพิ่งเดินทางมาถึง วัดจันทร์ประดิษฐารามแห่งนี้นะครับ ก็กราบเรียนเชิญนะครับนั่งพักผ่อนที่ศาลาอเนกประสงค์ของอาจารย์อยู่นะครับซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสผู้ที่ พัฒนาวัดจันทร์ประดิษฐารามนะครับให้รุ่งเรืองจนถึงทุกวันนี้นะครับ และปัจจุบันนะครับท่าน เจ้าอาวาสนะครับท่าน พระครูประหลัดชัยวุฒิอาภานันโทนะครับท่านก็ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดจันทร์ประดิษฐารามนะครับแล้วก็ได้สืบทอดเจตนาของท่านเจ้าวาดนะครับในรุ่นที่แล้วนะครับ พัฒนาวัดจันทร์ประดิษฐารามให้เจริญรุ่งเรืองนะครับมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ครับขอบคุณครับสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลเรื่องเก้าอี้นะครับด้านในยังว่างนะครับกราบเรียนท่านผู้มีเกียรตินะครับ ด้านในยังพอว่างอยู่นะครับกราบเรียนเชิญเลยนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับถ้ามี ท่านใดที่รู้จักกันนะครับที่ยังมาเดินทางมาไม่ถึงนะครับก็ขอความกรุณาโทรแจ้งกันนิดนึงนะครับขณะนี้เนี่ยในวัดจันทร์ประดิษฐารามเนี่ยที่จอดรถค่อนข้างคับแคบนะครับเนื่องจากมีตลาดนัดอยู่นะครับก็ ขอให้ ญาติพี่น้องนะครับที่เดินทางมาร่วมในงานฌาปนกิจศพคุณสุวรรณีเลิศพัฒสกุลนะครับ ขอความกรุณาให้ นำรถของท่านนะครับไปจอดที่โรงเรียนจันทร์ประดิษฐารามวิทยาคมนะครับซึ่งอยู่ก่อนถึงวัดนะครับถ้าเข้าทางเพชรเกษม 48 อีกโรงเรียนหนึ่งนะครับก็คือโรงเรียนวัดจันทร์ประดิษฐารามนะครับซึ่งสามารถรองรับรถได้ทั้งสองโรงเรียนนี้โรงเรียนละ100 กว่าคันนะครับสามารถรองรับรถแขกผู้มีเกียรติได้นะครับ ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับความไม่สะดวกในการจอดรถจอดลานะครับ ครับและทางคณะเจ้าภาพนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทางพระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อวัดอ้อน้อยนะครับมูลนิธิ ธรรมะอิสระนะครับบริษัทสหธาราไทยแลนด์จำกัดสมาคมเม่งยิ้วการกุศลและกลุ่มเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ให้ความเมตตากรุณานะครับเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพคุณสุวรรณีเลิศพัสกุลนะครับใน3 คืนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เจ้าภาพนะครับต้องขอกราบขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับที่ได้ร่วมนะครับกันมา ฌาปนกิจศพคุณสุวรรณีเลิศพัสกุลในวันนี้นะครับอุ่นหนาฝาคั่งเลยครับมากันเยอะทราบว่าบริษัทสหธาราก็มากันทั้งบริษัทเลยนะครับ ครับกราบสวัสดีครับท่านสกสุธานิติพานนท์นะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตภาษีเจริญนะครับวันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมในการประชุมเพลิงคุณสุวรรณีเลิศพัสกุลนะครับกับพวกเราด้วยกราบขอบพระคุณท่านอย่างยิ่งนะครับท่านสขธนูชยานันท์ตั้นบริสุทธิ์นะครับก็ร่วมเป็นเกียรติในงานนี้ด้วยกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ ครับก็เดี๋ยว นั่งพักผ่อนนะครับน้องๆก็จะมี น้ำเย็นไปคอยบริการคอยต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ รอเวลาอีกนิดหนึ่งคือตามหมายกำหนดการก็คือเวลา 17 นาฬิกานะครับพระเดชพระคุณ วัดจันทร์ประดิษฐารามนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดจันทร์ประดิษฐารามและคณะสงฆ์ก็คงจะ ลงมาประกอบพิธีทางศาสนาเวลาประมาณ 16 นาฬิกา45 นาทีประมาณนั้นนะครับก็จะได้เริ่มพิธีการอย่างเป็นทางการนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับ พนักงานของบริษัท สหธาราไทยแลนด์จำกัดนะครับ ช่วยขนเก้าอี้ตั้งเก้าอี้ด้วยขอบคุณอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่ง ครับเรียนเชิญด้านในได้เลยครับตรงไปด้านในได้เลยนะครับ รถโตโยต้าแคมรี่ครับเชิญได้เลยนะครับ ครับและทางคณะเจ้าภาพนะครับก็ ขอกราบนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับหลวงปู่พุทธอิสระนะครับท่าน เจ้าอาวา วัดอ้อมน้อยนะครับหรือวัดธรรมอิสระนะครับกำแพงแสนนครปฐมนะครับซึ่งได้เมตตานะครับร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพคุณสุวรรณีเลิศพัสกุลนะครับตั้งแต่คืนแรกยันคืนสุดท้ายนะครับและวันนี้ท่านก็ให้เกียรตินะครับมาร่วมในงาน ฌาปนกิจศพของคุณสุวรรณีด้วยตัวของท่านเองเลยนะครับกราบขอบพระคุณ อย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับท่านหลวงปู่นะครับพุทธอิสระนะครับวัดอ้อน้อยนะครับกำแพงแสนครับ ครับก็กราบนมัสการนะครับพระเดชพระคุณท่านพระครู ปลัดชัยวุฒิอาภานันโทนะครับท่านเจ้าวาดวัดจันทร์ประดิษฐารามนะครับท่านก็ได้ โปรดเมตตานะครับลงมานะครับประกอบพิธีทางศาสนานะครับ ให้กับ คุณสุวรรณีนะครับเลิศพัสกุลในวันนี้นะครับผมเห็นแวบๆท่านมาแล้วครับรอคณะสงฆ์อีกแป๊บเดียวนะครับ รอแป๊บสักครู่นะครับ
กราบนมัสการองค์หลวงปู่พุทธอิสระที่เคารพอย่างยิ่ง กราบนมัสการพระเถรานุเถระที่เคารพ กราบสวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านดิฉันนางสาววรรณาแสงคุณเมืองให้เกียรติเป็นพิธีกรในวันนี้และทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานฌาปนกิจศพคุณสุวรรณีเลิศพัฒน์สกุลค่ะซึ่งจะเริ่มประชุมเพลิงในเวลา 17 นาฬิกาตรงค่ะในการประชุมเพลิงขอให้ทุกท่าน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขึ้นประชุมเพลิงตามลำดับต่อจากพระเดชพระคุณท่านนะคะที่ท่านได้ขึ้น แล้วนะคะลำดับจากนั้นโดยการขึ้นทางด้านบันไดด้านข้างซ้ายและขวาค่ะและก็ลงมาทางด้านหน้าเพื่อรับของที่ระลึกค่ะ แขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านค่ะลำดับนี้จะเป็นการอ่านประวัติของท่านผู้วายชนค่ะ นางสาวสุวรรณีเลิศพัฒน์สกุลเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2516 อายุ 39 ปี บิดาชื่อนายอิ่วลิ้มแซ่เล้า มารดาชื่อนางอาเฮียงแซ่โป๊ ปัจจุบันอาศัยอยู่กับน้าสาวชื่อกิมจวงแซ่ตั้ง มีพี่น้องสองคน คุณสุวรรณีเป็นพี่สาวคนโต มีน้องสาวหนึ่งคน ชื่อนางสาวสุวรรณาแซ่เล้า จบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัย สุโขทัยธรรมาธิราช ทำงานที่บริษัทสสหธาราไทยแลนด์จำกัด คุณสุวรรณีเป็นผู้มีอัจฉาสัยไมตรีดี ร่าเริงมีน้ำใจ โอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมื่อครั้งที่เกิดอุทกภัยในปี 2554 ได้จัดทำและนำอาหารไปแจกจ่าย อีกทั้งช่วยเหลือขนย้ายสิ่งของ เพื่อช่วยแบ่งเบาความทุกข์ของผู้ประสบภัย และทุกปีจะเดินทางไปบริจาคสิ่งของ และทำอาหารเลี้ยงเด็กที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นพื้นที่ทุรกันดาร อีกทั้งได้ช่วยงานล้างป่าช้าเก็บกระดูกของคนตายอย่างไม่ลำเอียง และก็ยังได้ช่วยทำอาหารที่โรงทานของวัดอ้อน้อยธรรมอิสระ เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นที่ ผู้ที่มีความภาคเพียรวิริยะอุตสาหะมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ แม้ว่างานนั้นจะเป็นงานที่ละเอียดอ่อน ไม่ใช่ความถนัดของตัวเองก็ตาม และงานที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสุวรรณีเป็นอย่างมากนั่นก็คือ การระบายสีกระเบื้องเซรามิก เพื่อนำไปเป็นเกล็ดพญานาค ติดราวบันไดทางขึ้น อาคารพระนาคปรก พระมหาพุทธพิมพ์ นาคปรกปกเกล้าปกแผ่นดิน ของวัดอ้อน้อยธรรมอิสระ คุณสุวรรณีเป็นผู้ที่มีความกตัญญูเป็นอย่างมาก รักและเทิดทูนเอาใจใส่เลี้ยงดู ผู้มีพระคุณ นั่นก็คือน้าสาว ที่เปรียบเสมือนมารดา ซึ่งเป็นผู้ที่อุปการะเลี้ยงดูคุณสุวรรณีมาโดยตลอด ซึ่งปัจจุบันท่านมีอายุ 80 ปีค่ะ คุณสุวรรณีได้จากไปโดยประสบอุบัติภัยที่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2556 เวลา 12:30 น.ขณะเดินทางโดยรถยนต์ เพื่อไปช่วยประกอบอาหาร ถวาย พระภิกษุและสามเณรที่ได้บรรพชาและอุปสมบทปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ ธุดงคสถานศูนย์ธรรมชาติบำบัด อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี อกุศลกรรมใด ที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณสุวรรณีได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้น แก่คุณสุวรรณีด้วยเถิด กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดี ซึ่งคุณสุวรรณีได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาลส่งดวงวิญญาณคุณสุวรรณีไปสู่สุคติในสัมปายภพด้วยเถิด ลำดับนี้กราบขอเรียนเชิญ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน ตั้งใจ ยืนขึ้น และสงบนิ่งเป็นเวลา1 นาที เพื่อไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณคุณสุวรรณีไปสู่สุคติในสัมปายภพกราบขอเรียนเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญนั่งค่ะ ลำดับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสกุลบนเมรุ ลำดับนี้กราบขอเรียนเชิญคุณสุรพงษ์ศรีโรจนพินโย ประธานสมาคมเม่งอิ่วการกุศลเป็นผู้ทอดผ้าบังสกุล และกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระสมบัติอินทโชโตเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญและกราบนิมนต์เจ้าค่ะ และในลำดับนี้กราบขอเรียนเชิญคุณชุมพล ธารารมพิทักษ์รองประธานสมาคมเม่งอิ่วการกุศล เป็นผู้ทอดผ้าบังสกุล และกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า พระสุรชัยสุรชโย เป็นผู้พิจารณาผ้าบังสกุลขอเรียนเชิญและขอนิมนต์เจ้าค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณปรีชา นิรพิษ ศิษย์อาวุโสแห่งชาวธรรมะอิสระ เป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุล และกราบอาราธนานิมนต์พระ สุเมธอินทวันโน เป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณประถมศรีเจริญ กรรมการมูลนิธิธรรมะอิสระเป็นผู้ทอดผ้าบังสกุล และขอกราบรัตนานิมนต์พระสุภสิทธิ์สุชาโต เป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและกราบนิมนต์เจ้าค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณขจีทีปกานนท์รองประธานมูลนิธิ อโรคยาศาลาเป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุลและกราบอาราธนานิมนต์พระวิรัต เตชะธัมโมเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญและขอกราบอาราธนานิมนต์เจ้าค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณมยุรีสิริวัจนางกูลกรรมการผู้จัดการบริษัทสหธาราไทยแลนด์จำกัดเป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุลและกราบอาราธนานิมนต์ พระมหาสมชายธรรมวโรเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ และในลำดับนี้ขอเรียนเชิญคุณยุพา อังอุบลกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทสสหธาราไทยแลนด์จำกัดเป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุลและกราบนิมนต์ พระอัฏฐ สุชีโวเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญและ ขอนิมนต์เจ้าค่ะ และในลำดับนี้ขอเรียนเชิญ คุณศักดา เนียมถนอมและคุณธนูชยานันท์ปั้นบริสุทธิ์สมาชิกสภาเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ขึ้นเป็นผู้ทอดผ้าบังสุกุลร่วมกันทั้งสองท่านค่ะและกราบอาราธนานิมนต์พระประยูรอัคคปัญโยเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์เจ้าค่ะ